เลย ที่จะบอกผมผิดครับผมผิดครับมันก็อ้างไปโน่นแหละผมก็ถูกหลอกผมก็ถูกโกงอันนั้นเป็นข้อต่อสู้ของผู้ต้องหาผมไม่ว่า
ครับครับ
ผู้ต้องหามีสิทธิ์จะให้การยังไงก็ได้เมื่อผู้เมื่อพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาคุณคุณตกเป็นผู้ต้องหาทันที ผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ตามกฎหมายเลยเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การให้การยังไงก็ได้คุณก็บอกคุณถูกโกงอันนั้นคุณสิทธิ์ของคุณคุณก็ไปว่าที่ศาลว่าผมก็ถูกโกงครับนะคราวนี้ศาลจะใช้ดุลพินิจ ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อว่าคุณถูกโกง
ครับครับครับ
ถ้าศาลไม่เชื่อว่าคุณถูกโกง นะศาลเชื่อว่าคุณมาหลอกมามาฉ้อโกงกันเนี่ย
ครับครับ ครับ
คุณก็ติดคุก
ครับ
นะพูดตรงๆ
ครับ ครับ
แต่ถ้าศาลเชื่อว่าคุณถูกหลอกจริงนะ คุณก็เป็นผู้บริสุทธิ์ศาลก็ยกฟ้องก็เท่านั้นเอง
ครับ
นะคราวนี้ระบบเมืองไทยมันเป็นระบบกล่าวหาเมื่อกล่าวหาพนักงานต้องทำการสอบสวน
ครับ
นะ ในความผิดนี้เป็นความผิดส่วนตัวเมื่อมีการร้องทุกข์พนักงานสอบสวนต้องทำการสอบสวนตามระเบียบนะสอบสวนรู้นะว่าจะต้องทำยังไงนะตามปวิอาญาเลยนะเพราะฉะนั้นคุณถามว่าจะทำยังไง คุณก็เอาเงินห้าล้านห้าล้านสองที่คุณฉ้อโกงเขาไปเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
นะตามข้อกล่าวหาเนี่ยนะ ซึ่งคุณบอกว่าคุณบริสุทธิ์ก็ว่าไปแต่คราวนี้ผมพูดตามที่คุณถูกกล่าวหาผมยังไม่ได้บอกว่าคุณ เป็นคนผิดเพราะผมก็ไม่ใช่ศาลถูกไหมผมพูดตามข้อกล่าวหาข้อกล่าว
สองเนี่ย
ไม่ได้ครับพี่เอ่อผม
คุณสรุปวันมาเลยฮะนานเกินเราเราทางนี้เขาตกลงกับผมแล้วไม่เกินสิบห้าวัน
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ครับคือผมบอกตรงนะคือผมผมไม่ได้สามารถทำเงินห้าล้านสองภายในสิบห้าวันได้แน่ๆอันนี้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 บอกไว้ก่อนนะครับคือสิ่งที่ผมจะคือทำได้โดยที่ผมคุยกับน้อง
อืม อืม
ก็คือในส่วนของแม่ นะครับหลังจากนั้นผมขอเวลาหน่อยในสิ่งที่ผมขอเวลาทนายก็น่าจะรู้นะครับว่าเงิน อย่างที่น้องเนี่ยนิกกี้เนี่ย เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ก็น่าจะรู้ผมก็ไม่ได้เป็นคนรวยแล้วผมก็ไม่ได้ผลิตเงินได้ขนาดนั้นผมก็เลยขอเวลาอย่างอย่างอย่างที่บอกไงผมขอเวลาหน่อยละกัน
อืม
ในช่วงระยะเวลาที่ผมบอกว่าหนึ่งปีมันอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ถูกไหมครับผมไม่เป็นคนที่ไม่มีไม่อยากทำอะไรที่มัน ค้างๆอยู่แล้วครับผมก็ขอความเห็นใจนะโดยที่ผมเองก็ยื่นอกรับแบบผู้ชายเลยว่าเราจะช่วยน้อง อันนี้ยื่นอกเลยนะครับ
อืมเอางี้ก็คือการขอเวลาอะไรของคุณนั้นน่ะคุณคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ผมพูดในฐานะทนายความต้องเข้าใจทนายนะ
นะครับ ครับ ครับ
อ่าก็คือคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่นั้นน่ะเป็นเรื่องที่คุณไปจัดการเข้าฉ้อโกงไปด้วย นะครับร่วมกันแล้วนะคุณน่ะ นะครับแล้วคุณเดือดร้อนไหมคุณมานั่งรำแล้วมาบอกว่าคุณเป็นทนาย
ก็คุณบอกเองอะทนายไพศาลเขาถามคุณทนายหรือเปล่าคุณบอกคุณเป็นทนายอะ
ผมถามคุณผมตั้งคำถาม
ทนายทุกคนจะต้องมีใบอนุญาตให้ว่าความ
แล้ว คุณกล้ามากนะต่อหน้าสื่อทุกช่องคุณมาบอกว่าคุณเป็นทนายความน่ะ
เออต่อหน้าสื่อมวลชนน่ะ ฮะ
ตอนนี้คุณทั้งสองคนน่ะทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าคุณเนี่ยจริงหรือเท็จ
เออ
เอ่อ
แล้วผมจะบอกให้นะขึ้นศาลเมื่อไหร่นะคำพูดคุณภาพที่ปรากฏเนี่ยจะต้องนำไปสู่ศาลด้วยว่าคุณเอาใครมา
เดือด ตอนนี้ดูแลตัวเอง
พฤติการเป็นยังไง ผมบอกให้
คุณกับผมด้วยทนายไพศาลผมไม่ใช่คนเล่นๆกับคุณนะ คุณจะไปตั้งทีมอะไรคุณไปตั้งมาแต่อย่ามาทำองค์กรผมแบบนี้ ทนายความมีเกียรติคุณจะเป็นทนายจำเลยอะไรคุณเขาให้เกียรติคุณอยู่แล้วแต่คุณอย่าแอบอ้าง
อ้าวพนักงานสอบสวนก็ว่าไป
อ่าดำเนินตามก็คือไม่สามารถก็ดำเนินการควบคุมตัว
ตามปวิอาญา นะเพราะคดีประกันไปคุณมีสิทธิ์ให้ปากคำ ยังไงก็ได้ในฐานะคุณเป็นผู้ต้องหาคุณจะเอาบันทึกประจำวันฉบับหนึ่งเมื่อกี้มาอ้างก็ได้ว่าผมก็ถูกหลอกเนี่ยผมไปแจ้งความมีสิทธิ์ไม่เป็นไรว่าไปเลยนะไม่มีใครว่า
ตอนนี้ผมเห็นผู้กระทำความผิดอยู่ตรงหน้านะผมเอาด้วยเพราะต้องเป็นพยานในศาลคู่กันเลย ผมเอาด้วยเพราะตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวทางเจ้าที่ผมแจ้งความร้องทุกข์นะว่ามีคนแอบอ้างเป็นทนายความนะครับแล้วเอาด้วยเลยเพราะว่าเดี๋ยวไปในศาลตีคู่กันไปเลยพยานเนี่ยตรงนี้จบ
อ่าใช่
ทางลูกความนิกกี้คุณเมาส์คุณแม่น้องสปอยโกบอยเขาบอกแบบนี้ เรายินดีที่จะดำเนินคดีถึงที่สุดไหมครับ ทุกท่านถึงที่สุดไหมฮะ โอเคนะ ก็คุณก็ไอ้ตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าต้องใช้กระบวนการทางอาญาจัดการก่อนเพราะว่า ถ้าเขาหาเงินมาคืนได้นะในระหว่างพนักงานสอบสวนผัดฟ้องไม่ฟ้องกระบวนการนำสืบพิจารณาเนี่ยถอนฟ้องได้หมดก็อยู่ที่เขาส่วนการขอเวลาอย่างเงี้ย ยังไงก็ให้ว่ากันไปตามกระบวนการของเจ้าพนักงานสอบสวนเจ้าพนักงานศาลแค่นั้นเอง
อ่าสอบสวนคุณก็ดำเนินคดีไปตามปวิอาญาว่าไป
แล้วผมแจ้งความคนนี้เลยนะครับนะบัตรประชาชนผมอยู่นี่
แอบอ้างว่าเป็นทนายความ
คุณคุยกับผมแบบนี้ผมไม่เคยเจอนะแบบนี้มาเป็นทนาย